โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูรถที่มีความแปลกนิดนึงนะครับแล้วก็ทันสมัยสักนิดนึงนะครับผมไป โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับกดตัวพีขึ้นมาครับผมหายี่ห้อจอห์นเดียครับท่านผู้ชมครับอ่าเจอแล้ว เลื่อนไปเรื่อยๆครับผมเลื่อนมาเรื่อยๆอ้าว นี่ก็คือจะเป็นรถอ้าว <laughs> รถอะไรครับเนี่ย จะเป็นรถแบบว่าบังคับงั้นเหรอไหนลองซื้อมาดูดิ โอ้โหวันนี้เป็นรถแปลกเดอะซีรีส์เลยครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นตัวธงตัวไถนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับผมไม่รู้ไปใส่กับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นตัวปั่นนะครับผมเดี๋ยวลองเอาไปปั่นดูสักหน่อยนึงอันนี้คืออะไรวะ ฮะที่เก็บหญ้าเหรอ แปลกเนาะแต่ละอย่างเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวน่าจะเป็นตัวตัดหญ้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใครถอดรองเท้าตรงนี้วะ อ่าแล้วอ่าแล้วแล้วถ้าเราอยาก เอา คือมันมันไม่ใช่แบบยืนอยู่เฉยๆแล้วบังคับรีโมทไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับผม อ๋อต้องเป็นแบบนี้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหคือ คือไม่ใช่ว่าแบบว่า โอ้โห มันต่างจากฟาร์มยี่สิบสองจริงนะฟาร์มสิบเก้าดูดิ โอ้โหผมรับไม่ได้ว่ะเอาโอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็เป็นฟาร์มสิบเก้านะครับอันนี้เป็น mod แท้นะครับท่านผู้ชม โหเราดูใกล้ๆคือไม่ไหวเลยจริงๆครับ แต่ดูไกลๆก็เอาสวยอยู่สวยอยู่ คือสังเกตได้ว่ามันจะเป็นภาพสามมิตินะครับทุกคน นะ มันไม่ใช่ว่าเป็นร่องที่เป็นลึกลงไปจริงๆนะครับ โอ้โห <laughs> อุ้ยล้ำสมัยอยู่นะท่านผู้ชมมันล้ำสมัยอยู่นะอ่ะเดี๋ยวมันมีตัว ที่สามารถ อ่าล็อกหรือไถได้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้านะท่านผู้ชมเพียงแค่ว่ามันเป็นเครื่องยนต์แหละแต่ว่า มันสามารถใช้รีโมทบังคับได้นะสำหรับของจริงนะท่านผู้ชม อ่ะมีไฟเลี้ยวไหมไหนดูดิ มีไฟเลี้ยวไหม ไม่มีไฟเลี้ยวหรอ ฮะ โอ้แล้วดูไฟเขาเป็นขีดเป็นเส้นนะครับแล้วมันจะมองเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหแต่ว่าสวยนะ คุณผู้ชมว่าสวยไหม เอาเรื่องนะเดี๋ยวลองซูมสักหน่อยเออโอ้โห <laughs> เออเอาเรื่องว่ะเขาท่าว่ะอ่าเดี๋ยวลอง คือจุดประสงค์หลักเขาไว้อ่า อ่าไถนาเหรอเนาะ เดี๋ยวลองเออเดี๋ยวผมจะลอง เอาผานมาต่อดูดิท่านผู้ชม อันนี้เป็นผานสี่นะครับ เออ เอาเป็นใหม่ๆเลยแล้วกันเนาะ คือเหมือนเป็นแบบว่าเหมือนเป็น robot อ่ะอ่า robot นะครับไม่ใช่ Roblox นะ robot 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 ก็คือโอ้โหไม่ไม่ได้ว่ะ มัน เอ้ย ทำไมมัน มันทำไมมันไปต่ออะไรสูงขนาดนั้นวะเนี่ยท่านผู้ชม ต่อสูงขนาดนั้นมันจะไถยังไงฮะลูกพี่ คือประเด็นหลักเขาเนี่ยเขาไว้สำหรับลากจูงนะครับทุกคน รถคันนี้นะไว้สำหรับอ่าลากจูงเนาะท่านผู้ชมมันมัน มัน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 ไม่ได้เน้นไถอ่ะ ดูดิขนาดแค่นี้มันยังไถไม่ได้เลยอ่ะท่านผู้ชม คือมันไว้สำหรับลากจูงนะครับแล้วก็ เอ่อ ผมว่าไม่เน้นไถนะผมว่าเขาไม่เน้นไถนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่แปลกดีนะครับผม แปลก ในชนิดอ๋อ ก็แปลกอะเนาะท่านผู้ชมเนาะแปลกอะอันนี้ก็เป็นระบบเปื้อนของเขานะครับทุกคนก็จะเป็นระบบเปื้อนนะท่านผู้ชมก็ เอาตัวเลยคือผานมันไถไม่ได้นะครับสำหรับผานสี่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราก็จะถอดทิ้งไป เราก็จะไปหาเป็นแบบพวก อ่าใบตัดหญ้ามีไหมใบตัดหญ้า เดี๋ยวลองหาดูนะครับอ่าเราไปยี่ห้อจอห์นเดียร์เลยแล้วกันเนาะ หาดูดิใบตัดหญ้าตัดยงตัดหญ้า อันนี้มันน่าจะไม่ต่อไม่ได้อะเนาะท่านผู้ชม อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ไม่น่าจะต่อได้ว่ะ มันไว้สำหรับต่อกับรถเล็กอ่ะเออเดี๋ยวลองหาพ่วงดูดิว่ามีพ่วงอะไรที่สามารถ จะต่อได้อ่าคือประเด็นคือรถคันนี้เขาไว้ลากนั่นแหละไว้ลาก ไว้ลากจูงนะครับผม ลากโดยเฉพาะเลยนะครับผม อ่าลองลากพ่วงอีแท็กดูไหม เออลอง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 ดูดิ ลองดู ไหนดูดิ คุณดูคิดว่าได้ปะ เออได้ปะ อ่านี่แต่ว่ามันจะต่ำไปหน่อย แต่พ่วงอ่ะ พ่วงอ่ะต่ำแต่ทำไมตัวไถอ่ะสูง <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้โหพ่วงอ่ะต่ำแทนที่พ่วงสูงแล้วไอ้นี้จะต่ำเนาะ ผมมองว่านะ <laughs> มันเออฟาร์มสิบเก้าเขาทำแบบมอดหลอกได้เหมือนมากเลยเนาะ เป็นสามมิตินะเป็นมิตินะเหมือนเออ เราดูอย่างเงี้ยเราดูเหมือนมันเป็นแบบว่าเป็นร่องลงไปจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ถ้าฟาร์มยี่สิบสองอ่ะใช่นะครับมันจะเป็นร่องลงจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับทุกคน ฟาร์มยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นมิติลงจริงๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยอันยางยางยางตัวนี้ก็ลงจริงๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองลองลากดูนะครับ เออถ้าเราเอามาลากพ่วงสิบล้อมันจะได้หรือเปล่าวะ robot robot แรงครับผมโอ้โห นี่รถบ้าอะไรกันครับเนี่ย เรา ลองพ่วงสิบล้อดูสักพ่วงไหม เอาละเอาเอาพ่วง อ่าพ่วงพ่วงนี้แล้วกันเนาะ ลองดูครับลองดูลองดูลองลองหลายๆแบบ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมอันนี้โต๊ะอะไรวะเนี่ย แต่เสียงเครื่องเขานิ่มนะ ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ จะเป็นรถเครื่องยนต์นี่แหละแต่ว่าจะมีระบบ เอ่อบังคับนะครับผมจะเป็นระบบบังคับเป็นออโต้บอทนะครับผม เฮ้ยทำไมมันสูงจังอ่ะเอาเมื่อกี้ทำไมมันยังต่ำอยู่เลยอ่ะเอา อ๋อ อ๋อมันจะมีสอง สองอย่างครับทุกคนก็จะเป็นรูแล้วก็จะเป็นไอ หัวน็อตสวมแบบนี้นะครับผม เฮ้ยต่อได้หลายรูปแบบนะ เออมันก็ต่อได้เนาะ เออเฮ้ย มันก็ต่อได้นะมันไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันต่อไม่ได้นะทุกคนดูดิ เออ มันก็ต่อได้นะ เออเฮ้ยแม่งดีว่ะ อ่ะเดี๋ยวลองไปลองใส่ดินดูสักหน่อยนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่เออเดี๋ยวเราเราวิ่งไปใส่ดินก่อน วิ่งไปรับดินก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีลูกพี่เอ้ยเดี๋ยวไปรับดินที่ปั๊มน้ำมันแล้วกัน อ่ามีมุมมองภายในให้ดูด้วยนะครับ โอ้โหคือตอนนั้นอ่ะผม อ่ารีวิวไปมันจะเป็นรถไถเลยนะครับจะเป็นรูปทรงของรถไถเลย แต่ว่าจะเป็นอันนั้นจะเป็น รถไถแบบไม่มีที่นั่งขับนะครับผมไม่มีพวงมาลัยนะครับ จะเป็นที่บังคับเลยแต่อันเนี้ย ไม่มีพวงมาลัยไม่มี ไม่ไม่ไม่เป็นรูปทรงของรถไถเลยเป็นรูปทรงของแบบ เป็น robot ไปเลยอ่ะเออเป็นบอท เป็นหุ่นยนต์ไปเลยอ่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูกันนะครับว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับผม เราจะใส่เป็นดินไปแล้วกันนะครับดูดูดูความหนักของเขานะปึ๊บโอ้โหเห็นไหม น่วมแล้วอุ้ยลากไหว ไม่ธรรมดานะเนี่ยลูกพี่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรถแปลกเดอะซีรีส์แล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว ก็ถือว่าเอ้ยสุดยอดนะ ไม่ธรรมดานะ มีแต่ไหม อุ้ยมีแต่ด้วย มีทุกอย่างโอ้โห นี่ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับทุกคน แหม มีทุกอย่างนะครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับผม <laughs> เป็นรถเอ้ยโอ้โหไปชนอะไรเขาเนี่ย เป็นรถที่แปลกดีนะครับ อ่ะใครชอบใจวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวถ้าชอบรถคันนี้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกนะครับ อ่าทางเข้าเราอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ดูการผ่านลูกระนาดนะครับ เฮ้ยขึ้นเนินก็มีอื่นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะแรงเสมอไปนะไม่ใช่นะ แต่แน่นอนเลยครับว่าถ้าจะลากเอ่อรถ เอ่อถ้าจะลากพ่วงที่มีน้ำหนักขนาดนี้เนี่ยเลยเนี่ยมันจะต้อง ตัวเขาเองจะต้องมีน้ำหนักมหาศาลเลยนะครับผม ไม่งั้น ลากไม่ได้ครับท่านผู้ชม อืมสุดยอดครับวันนี้ขอนำเสนอ อ่า robot รถไถนะครับจอห์นเดียนะไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ เป็นรถแปลกเดอะซีรีส์เนาะคือบ้านเราอ่ะ หาดูยากนะ อาจจะมีแต่หาดูได้ยากครับผมแต่ต่างประเทศเขาก็มีนะครับ โอ้ดูดิ ดูไฟ ambient light หรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหนี่ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ สวย แท็กเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม ล้อเป็นสามเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ